โครงการ
URBANTARA ESPAC-I-O ประชาอุทิศ 76
บ้านทรงอิสระเล่นระดับ 3 ชั้นครึ่ง สไตล์ MODERN Tropical ตั้งอยู่ในซอยประชาอุทิศ 76 เพียง 600 เมตรเท่านั้น โครงการตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพสูง ที่สามารถเชื่อมต่อถนนสุขสวัสดิ์เพื่อเข้าสู่ 3 เส้นทางหลักไปยังศูนย์กลางธุรกิจ หรือออกนอกเมืองได้อย่างรวดเร็ว ทั้งทางด่วนดินแดงดาวคะนอง ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม สะพานภูมิพล 1 และ 2 เพื่อเข้าสู่ถนนพระราม 3 สาทร สีลม ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกฝั่งใต้พระราม 2 โครงการ
เออเบิร์น ธารา เอสพาซิโอ
มีจุดเด่นในการออกแบบบ้านดีไซน์ใหม่ล่าสุด ที่เน้นประโยชน์ใช้สอยภายใน เพื่อตอบสนองความต้องการใช้พื้นที่ของครอบครัวคนรุ่นใหม่ ให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น โดยเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกแบบบ้านให้มี 3 ชั้นครึ่งเล่นระดับ และพื้นที่ใช้สอยมากถึง 260 ตารางเมตร แบ่งเป็น 3 ห้องนอน พร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้อง และห้องอเนกประสงค์ชั้น 1 ซึ่งมีห้องน้ำกว้างพร้อมพื้นที่อาบน้ำ ห้องนั่งเล่นและห้องนอนชั้น 2 ดีไซน์พิเศษ Double Volume ด้วย Floor to Ceiling 4 เมตร บ้านยังถูกออกแบบให้แยกส่วนของห้องพักผ่อนออกจากพื้นที่รับแขกแบบฟังก์ชันของบ้านขนาดใหญ่ ในส่วนพื้นที่รับประทานอาหาร เชื่อมต่อกับส่วนเตรียมอาหาร และเปิดมุมมองแบบ 360 องศา ด้วยช่องแสงกระจกบานใหญ่ โปร่งสบายรับอากาศภายนอกได้ในทุกทิศทาง จากการออกแบบให้มี breathable space with inner courtyard ประหยัดพลังงาน และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านอีกด้วย สำหรับห้อง Master Bedroom ออกแบบให้อยู่บนพื้นที่ชั้น 3 เพื่อความหรูหราเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยแบบ Penthouse โครงการมีจำนวนยูนิตทั้งโครงการเพียง 146 ยูนิต ทำให้ไม่แออัด อีกทั้งยังจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการอยู่อาศัยแบบครอบครัวสมัยใหม่อย่างครบครัน ทั้งสโมสร สระว่ายน้ำ และห้องออกกำลังกายริมสวนที่ยาวขนานแนวคลองธรรมชาติ โครงการมีรั้วโครงการสูง 3 เมตร ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง จากกล้อง CCTV และควบคุมการเข้าออกโครงการด้วยระบบ Keycard Access ปัจจุบันโครงการเริ่มเปิดขายในเฟสแรก โดยช่วงแนะนำโครงการ ลูกค้าที่จองและโอนกรรมสิทธิ์ภายในเดือนเมษายน จะได้รับสิทธิพิเศษ จากมาตรการรัฐ พร้อมส่วนลดและของแถมมูลค่าสูงสุด 400,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานขายโทร 02-406-1500-1 www.urbaltara.com และ Facebook/
URBANTARA ESPAC-I-O